ตอนที่277ไม่ยอมเลิกรามือ กลางเดือนสี่สำนึกชุนเทียนเข้มข้นถึงขีดสุด ทั่วทั้งแดนเจียงหนันอยู่ใต้สายลมอันอบอุ่น แต่ที่มหานครซึ่งอยู่ห่างไกลจากเมืองซูโจวนับพันลี้ มองแต่ไกลเห็นยอดเขาซางซานปกคลุมด้วยหิมะขาว คล้ายผ้าขาวที่ปิดคลุมบนใบหน้าของซากศพ ชายฉกรรจ์สูงใหญ่ที่สวมหมวกงอบนั้นรั้งสายตากลับจากหิมะขาวบนยอดเขาซางซาน ดื่มชาที่เหลือในถ้วยจนหมดสิ้น สั่งบะหมี่เจชามหนึ่งรับประทานโดยไม่คำนึงถึงรสชาติ สถานที่นี้อยู่นอกมหานครห่างไป30 ลี้ เรียกว่าหมู่บ้านสือไผ่ หมู่บ้านป้ายหิน ชายฉกรรจ์สูงใหญ่ที่สวมหมวกงอบผู้นี้เป็นผู้เซ่นสวงรองแห่งศาลเจ้าชิ่ง ฉายาซันซือต้าซือ ซันสือต้าซือ พระอาจารย์ไตรศิลา ซันสือต้าซือเดินทางออกจากแดนเจียงหนันเข้าสู่มหานคร ไม่ได้เพื่อถกหลักธรรม ไม่ได้คิดหักกิ่งหลิวย้อยบนราชวิถีหากทว่ามาฆ่าคน คิดปลงพระชนม์ฮ่องเต้ ฟ่านเสียนอยู่ในแดนเจียงหนันคล้ายจงใจคล้ายไม่เจตนา ปล่อยให้ซันสือต้าซือจากมา แต่สำนักตรวจสอบวางกำลังอย่างแน่นหนา ยังมีทัพทมิฬดำตั้งทัพอยู่บนเส้นทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซันสือต้าซือต้องเสียเวลาอ้อมทางค่อยมาถึงมหานคร ชมรมจินซานเป็นโครงสร้างที่หลวมคลาย มีภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญยิ่งยวด แต่ไม่ประกาศต่อสาธารณชน โครงสร้างอันลึกลับนี้ที่แท้รวบรวมบุคคลสำคัญไว้มากน้อยเท่าใด น้อยคนที่ทราบได้ ซันสือต้าซือแม้มีศักดิ์เป็นผู้เซ่นสรวงรองศาลเจ้าชิ่ง แต่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในชมรมจินซานเท่าใด มิหนำซ้ำซันสือต้าซือคัดค้านมาตรการที่แดนเจียงหนานของชมรมจินซาน หลังจากที่ทดลองก่อกวนนโยบายของฟ่านเสียนไม่เป็นผล ซันสือต้าซือก็ตัดสินใจเป็นหมากที่ถูกละทิ้ง ถอนตัวออกจากชมรมจินซาน พกพาจิตปณิธานอันแน่วแน่ ดุจดวงอาทิตย์ที่แรงกล้าเดินทางคนเดียวมายังมหานคร เดินทางมายังมหานครเพื่อฆ่าคนที่ไม่มีวันฆ่าได้ ซันสือต้าซือทางหนึ่งครุ่นคิดทางหนึ่งรับประทานบะหมี่ทำตามคำสอนของศิษย์พี่ใหญ่ ขบเคี้ยวเส้นบะหมี่จนละเอียดค่อยกลืนลงท้องไป ไม่ทราบเพราะเหตุใดซันสือต้าซือบังเกิดความหดหู่จู่โจมจิตใจ น้ำตาสองหยดทะลักจากเบ้าตา หยดหยาดลงในน้ำแกง ซันสือต้าซือคิดสอบถามฮ่องเต้ว่าเพราะเหตุใดหรือ หลังจากรับประทานบะหมี่ซันสือต้าซือสวมหมวกงอบปิดบังใบหน้าไว้ หยิบฉวยไม้เท้าที่วางอยู่ข้างโต๊ะออกจากร้านเดินเลียบทางน้อยเชิงเขามุ่งหน้าสู่มหานคร ที่เบื้องหน้าเป็นราชธานีที่ดำมืดด้านหลังเป็นภูเขาหิมะ ผู้บำเพ็ญทุกขกริยาท่านนี้ยังเดินตัดผ่านดงไม้ไป ดงไม้ยิ่งมายิ่งลึกเส้นทางยิ่งมายิ่งคับแคบ เนื่องจากเวลายังเช้าไม่มีคนตัดฟืนตื่นแต่เช้ามาตัดฟืน ท้องทุ่งรกร้างก็ปราศจากผู้คนสัญจร ทางภูเขาเงียบสงบเงียบสงบจนน่าประหลาดอยู่บ้าง กระทั่งเสียงนกร้องเสียงหนอนแมลงก็ไม่มี ซันสือต้าซือจักอย่างไรไม่ใช่ผู้ฝึกวิชาบูที่ถนัดจัดเจนในการลอบสังหาร เพียงเป็นผู้บำเพ็ญทุกขกริยาที่มีพลังการฝึกปืนลึกล้ำ ดังนั้นในใจแม้ประหลาดใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใส่ใจแต่อย่างไร ราชสำนักกับชมรมจินซานสมควรไม่รู้ว่าตนเองมาจากแดนเจียงหนันมาถึงมหานคร ผู้ที่ทราบเรื่องนี้มีแต่ยอดหญิงแห่งเปยฉีแม่นางไห่ถัง แต่ไม่ว่ามองจากมุมใดไห่ถังต้องไม่เปิดเผยร่องรอยของตนเองออกไปซันสือต้าซือเชื่อในข้อนี้จึงไม่คาดคิดว่ามีคนอย่างรู้เส้นทางของตนเองวางกำลังกับดักเอาไว้ ดังนั้นเมื่อลูกธนูสังหารดอกนั้นยิงออกจากดงไม้ที่แน่นขนักปักใส่ดวงตาของตนเองซันสือต้าซือจึงรู้สึกเหนือความคาดหมายนัก เส้นทางของลูกธนูดอกนั้นก็ประหลาดลี้ลับ ตอนแรกไร้ซุ้มไร้เสียง คล้ายวิญญาณของภูตร้าย จบกระทั่งมาถึงเบื้องหน้าห่างเพียงสามเสี้ยค่อยบังเกิดเป็นเสียงแหวกฝ่าอากาศอย่างรุนแรง เสียงลูกธนูคร่าขวัญสะกดวิญญาณ น่าหวาดหวั่นพรั่นกลัวยิ่ง ธนูยาวสีดำคล้ายส่งเสียงร้องคำฆ่าออกมา ซันสือต้าซือเค้นเสียงหนักคำหนึ่งทิ่มไม้เท้ายาวใส่พื้น หัวไม้เท้าที่แกะสลักรูปส่วนหัวของนกยื่นปราดออกไป ต้านทานลูกธนูที่คล้ายยิงมาจากเหนือฟ้าเอาไว้ เสียงติงคราหนึ่ง ลูกธนูดอกนั้นยิงถูกหัวไม้เท้า พลังอันมหาศาลที่แฝงมากับลูกธนู สั่นสะเทือนข้อมือของซันสือต้าซือ พร้อมกันนั้นหัวนกบนไม้เท้าแตกระเบิดออก ซันสือต้าซือหยีตาลงในใจบังเกิดความหนาวเย็นแผ่ซ่านขึ้นมา ฝีมือยิงธนูดุจอสนีบาตฟาดฟ้านี้คล้ายมีแต่ผู้บัญชาการเส้นทาง ผู้บัญชาการทหารเส้นทางอุดรเอี้ยนเสี่ยวอี้จึงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเช่นนี้ แต่ว่าตอนนี้เอี้ยนเสี่ยวอี้สมควรอยู่ที่เมืองซังโจวอยู่ห่างจากมหานครหลายพันลี้ สายตาที่กระจ่างแจ่มใสของซันสือต้าซือมองผ่านใบไม้ในดงไม้ เห็นโฉมหน้าของมือธนูอย่างชัดตา นั่นเป็นใบหน้าที่อ่อนเยาว์และแปลกหน้า แต่ก็ทราบว่าฝีมือยิงธนูนี้ต้องได้รับถ่ายทอดจากเอี้ยนเสี่ยวอี้ คนหนุ่มที่แปลกหน้าผู้นี้ต้องเป็นศิษย์ของเอี้ยนเสี่ยวอี้อย่างแน่นอน ขณะที่นึกถึงเรื่องนี้ซันสือต้าซือหยิบยืมพลังกระแทกสะท้อนของไม้เท้าลอยตัวขึ้นกลางอากาศคล้ายกับปักษาขนาดใหญ่ตัวหนึ่งถือไม้เท้าหวดใส่ทิศทางด้านนั้นดุจมารอันคลุ้มคลั่ง ถึงแม้ซันสือต้าซือไม่ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามจะไหนคิดฆ่าตนเองแต่ก่อนที่ตนเองจะเข้าสู่มหานครถามคำถามนั้นต่อฮ่องเต้ตนเองจะไม่ยอมตาย ซันสือต้าซือมีรูปกายกำยำศีรษะสวมหมวกงอกไม้เท้าแฝงสำนึกฆ่าฟันอย่างเปี่ยมล้น ร่างยามลอยอยู่กลางอากาศคล้ายนกเหยี่ยวอันดุร้ายเป็นสภาพที่ไปแล้วไม่ขอกลับคืน การประมือกับยอดมือธนูประการสำคัญคือต้องย่นระยะห่างจากฝ่ายตรงข้ามลงแต่เมื่อลอยตัวอยู่กลางอากาศเท่ากับเปิดเผยช่องโหว่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีหนำซ้ำคนอยู่กลางอากาศไม่มีที่หยิบยืมกำลังยิ่งยากหลบรอดจากลูกธนูที่ลี้ลับดุจพรุดพรายนั้น ซันสือต้าซือพุ่งปราดเข้าหามองดูสีหน้าอันสงบนิ่งของยอดมือธนูนั้นทราบว่าฝ่ายตรงข้ามต้องฉกฉวยโอกาสยิงธนูออกจึงดังคาดหมายยอดมือธนูนั้นไม่ทราบเคลื่อนไหวอย่างไรเห็นมันขยับมือก็ดึงลูกธนูจากด้านหลังดอกหนึ่งพาดลูกธนูเล็งเป้าหมายยิงจู่โจมออกความเคลื่อนไหวอันรวบรัดทั้งสามประการดำเนินไปตามธรรมชาติทั้งกลมกลืนทั้งรวดเร็วคล้ายเป็นความเคลื่อนไหวเพียงประการเดียวสวยงามถึงที่สุดรูปแบบอันงดงามเช่นนี้เกิดจากการซักซ้อมนับครั้งไม่ถ้วนและพรสวรรค์ของการยิงธนูเสียงควับคราหนึ่งลูกธนูดอกที่สองยิงใส่คอหอยของซันสือต้าซือยามนี้ซันสือต้าซือลอยอยู่กลางอากาศไม่สามารถหลบรอดจากลูกธนูอันรวดเร็วเช่นนี้ แต่ว่าที่ซันสือต้าซือรอคอยคือพริบตานี้ซันสือต้าซือแค่นเสียงอีกคำหนึ่งกลับไม่ถลันหลบหลีกเพียงโคจรพลังถึงทรวงอกใช้วิชาภูษาเหล็กที่ร้ายกาจที่สุดรับลูกธนูนี้อย่างตรงๆลูกธนูยิงถูกคอหอยของซันสือต้าซือบังเกิดเสียงแกรกที่ประหลาดพิกลเสียงหนึ่งซันสือต้าซือตาทอประกายพิสดารวูบคนเข็นฆ่าถึงเบื้องหน้ายอดมือธนูนั้นหวดไม้เท้าจู่โจมใส่ ยามนี้ทั้งสองย่นใกล้เข้าอยู่ในระยะสามเสียยอดมือธนูนั้นหายไหนเลยหลบหนีรอดได้ ยอดมือธนูนั้นยังมีสีหน้าสงบนิ่งแม้เผชิญกับท่าไม้เท้าอันคลุ้มคลั่งเพียงถอยกายไปสองก้าวยกคันธนูคุ้มกันที่เบื้องหน้าเปล่งเสียงออกมาคำหนึ่งว่าปิด ดาบทองสี่เล่มไม่ทราบยื่นออกจากที่ใดกลับกลายเป็นประกายสี่สายปิดสกัดท่าไม้เท้าสังหารของซันสือต้าสือไว้ เสียงระเบิดกึกก้องดาบแหลกละเอียดสภาวะไม้เท้าสับสนในดงไม้เท้าประกบผงคลีคระคลุ้งอบอวนท่ามกลางผงคลีคระคลุ้งเต็มฟ้าแล้วเสียงลูกธนูดังขึ้นอีกคราธนูคราบวิญญาณดอกหนึ่งทะลุผงคลีตัดผ่านดงไม้ข้ามระยะอันกระสั้น อันกระชั้นสั้นยิงใส่คอหอยของซันสือต้าซืออีกคราเนื่องจากระยะห่างอยู่ใกล้เกินไปซันสือต้าซือไม่กล้าใช้คอหอยที่เปราะบางเป็นเครื่องทดสอบลูกธนูสำนักเอี้ยนอีกจึงยกตั้งฝ่ามือทำท่าคารวะต่อวิหารศักดิ์สิทธิ์ ฝ่ายตรงข้ามใช้สี่ดาบตั้งท่าไม้เท้าของตนเองตนเองก็ใช้หนึ่งฝ่ามือปิดสกัดลูกธนูดอกนี้ ลูกธนูคร่าวิญญาณปักใส่ริมฝ่ามือที่เกิดรอยสากหนาของซันสือต้าซือคล้ายกับยุงร้ายที่คิดดูดเลือดคนจากนั้นยกครอนอยู่สองคราค่อยร่วงหล่นลงสู่พื้น แต่เพียงปรักตึงชั่วขณะร่างของซันสือต้าซือกลับส่ายโงนเงนอย่างรุนแรง คนยังถูกลูกธนูนี้กระแทกถอยเป็นหนึ่งก้าวจากนั้นปรากฏลูกธนูอีกดอกหนึ่งยิงมาถึงซันสือต้าซือก็ยกตั้งฝ่ามือปิดสกัดไว้และล่าถอยไปอีก ลูกธนูที่ยิงทะลุผงคลีออกมายิ่งมายิ่งรวดเร็วคล้ายไม่ได้ขาดตอนมาก่อนไม่ทราบว่ายอดมือธนูที่อยู่หลังผงคลีนั้นฝึกระดับความเร็วถึงเพียงนี้ได้อย่างไร เป็นก้าวธนูตถาคต ซันสือต้าซือถูกกระแทกถอยไปก้าวก้าวทุกลูกธนูถูกลูกธนูอันน่ากลัวเหล่านั้นคุกคามมาถึงข้างทางภูเขาต้องครางหนักๆคำหนึ่งแผ่พุ่งพลังใส่สองแขนกัดแกว่งไม้เท้ายาวกระแทกลูกธนูดอกสุดท้ายปลิวกระเด็น แต่แล้วรู้สึกข้อเท้าตึงวูบเสียงแกรกแม่เครื่องหนีบสัตว์ ตัวหนึ่งหนีบเท้าขวาของซันสือต้าซือไว้ เครื่องหนีบสัตว์ตัวนี้มีขนาดใหญ่สมควรใช้หนีบเสือร้ายต่อให้ซันสือต้าซือฝึกวิชาภูษาเหล็กคงกระพันเพราะเหยียบถูกกับดักข้อเท้ายังถูกหนีบเป็นเลือดเนื้อเวอะหวะไหลโลหิตไหลหลั่งออกมา ซันสือต้าซือส่งเสียงตวาดด้วยความเจ็บปวดคำหนึ่งขมวดคิ้วอย่างไม่ยินยอมพร้อมใจที่คอหอยก็ปรากฏหยดเลือดไหลซึมออกมามือที่ยึดจับไม้เท้าเพิ่มหยดเลือดอีกมากมายหลายจุดโลหิตไหลซึมออกมาอย่างช้าๆหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นพอเผชิญกับยอดฝีมือยิงธนูที่พูดเทพยากต้านติดนี้คงถูกยิงจนกลายเป็นตัวเม็ดมีแต่ซันสือต้าสือจึงประคองตนไว้ได้ ไม่ทำร้ายถึงจุดชีวิตแต่สุดท้ายยังถูกลูกธนูเหล่านั้นบีบบังคับมาติดกับดัก ผงคีค่อยสงบลงมือธนูอายุเยาว์นั้นเผยโฉม ในดงไม้ด้านตรงข้ามอีกครายังมีมือดาบที่ถือดาบหักสี่คน ซันสือต้าซือจับจ้องมองฝ่ายตรงข้ามอย่างเย็นชากล่าวว่าคิดไม่ถึงว่าเป็นพวกเจ้ามาฆ่า มือธนูอายุเยาว์นั้นมาเพื่อฆ่าปิดปากทั้งไม่สนใจพูดจาโต้ตอบกับซันสือต้าซือถึงแม้มันทราบว่าซันสือต้าซือเป็นยอดฝีมือสูงส่งแต่ผู้เหี้ยมหาญที่กำลังผุดเด่นขึ้นมาหาได้ยำเกรงอันใด มือธนูอายุเยาว์นั้นใช้มือขวาที่มั่นคงดึงลูกธนูสีดำที่อาบยาพิษ ฟาดกับสายธนูเล็งมายังคอหอยของซันสือต้าสือซึ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีก ยิงมันเอ่ยปากคำหนึ่งแต่ไม่ได้ปล่อยลูกธนูหลุดจากแหล่ง ในดงไม้มาเกิดความเคลื่อนไหวสับสนวุ่นวายไม่ทราบปรากฏมือธนูฮือจากทั่วสี่ทิศแปดทางจำนวนมากน้อยเท่าใด รายล้อมซันสือต้าสือไว้กึ่งกลางเว้นระยะห่าง10 กว่าวาหลังคำสั่งยิงธนูยาวจำนวนนับไม่ถ้วนก็หลุดจากแหล่งกลับกลายเป็นประกายเส้นสายคร่าวิญญาณระดมยิงใส่ร่างซันสือต้าสือ ลูกตาของซันสือต้าสือหดเล็กลงดูจากการวางกำลังของฝ่ายตรงข้ามนี้เกรงว่าตนเองไม่สามารถมีชีวิตสืบไปแล้วผู้ที่สามารถวางกำลังมือธนูอยู่ในป่าเขามากมายถึงเพียงนี้ คงต้องเป็นกองกำลังของฝ่ายทหารไม่ว่าเป็นยอดฝีมือกล้าแข็งเพียงไหนเมื่อเผชิญการจู่โจมจากกำลังทหารที่เลือดเย็นและโหดร้ายต้องไม่มีชีวิตรอดสืบไปอย่าว่าแต่เท้าขวาของตนเองถูกเครื่องหนีบสัตว์อันน่าชังนั้นหนีบติดไว้ ตนเองไม่ใช่เยี่ยชิงหวินและไม่ใช่ราชครูขู่เหอ ซันสือต้าซือลอบทอดถอนใจคำหนึ่งควงไม้เท้าในมือต้านทานฝนธนูที่ยิงมาจากทั่วทิศทั่วสี่ทิศแปดทาง เสียงตังๆของวัตถุที่แตกแหลกดังขึ้นที่รอบข้างเพียงอึดใจเดียวปรากฏธนูยาวนับร้อยดอกถูกไม้เท้าของซันสือต้าซือกระแทกแหลกละเอียดเทลูกธนูกองสุมอยู่รอบกายดูไปเศร้าโศกสันยิ่ง ยังมีลูกธนูหลายดอกผ่านแนวป้องกันมาปักใส่ร่างของซันสือต้าซือแต่ว่ามือธนูเหล่านี้สู้มือธนูอายุเยาว์ในตอนแรกไม่ได้ ไม่สามารถยิงทะลุผ่านวิชาภูษาเหล็กเข้ามา มือธนูอายุเยาว์ที่นำขบวนไม่ร้อนใจเพียงจับจ้องมองซันสือต้าซือต่อสู้เยี่ยงฉัตรร้ายที่ใกล้ตายมองดูผู้บำเพ็ญทุกกระกิริยาผู้นี้ต้านทานฝนธนูเต็มฟ้าอย่างเย็นชา มันทราบว่าฝ่ายตรงข้ามมีพลังการฝึกปรือกล้าแข็งหากคิดยิงสังหารจากระยะไกลต้องมีความอดทนต้องลากถ่วงต่อไป ขอเพียงพลังปราณของซันสือต้าสือไม่ปฏิติประต่อไม่สามารถรักษาสภาพที่คงกระพันไว้พอถูกลูกธนูยิงใส่ร่างจะเป็นวาระสุดท้ายของซันสือต้าสือ ดังนั้นมันเพียงเล็งธนูไปที่คอหอยของซันสือต้าสือรอคอยวินาทีนั้นมาถึง มือธนูในดงไม้ทั้งหลาย10 คนระดมยิงธนูไม่หยุดยั้ง ซันสือต้าสือร่ำร้องด้วยเสียงอันดังร่ายรำไม่เท้าไม่หยุดยั้งต่อสู้ดิ้นรนอยู่กลางฝนธนู สุดท้ายต้องมีเวลาที่เรี่ยวแรงหมดสิ้นดังนั้นซันสือต้าสือในยามนี้แม้เหี้ยมหาญดุร้ายแต่ดูไปน่าเศร้าถึงเพียงนั้น เมื่อเผชิญกับเครื่องจักรสังหารของทางทหารยอดฝีมือในเชิงยุทธมีประโยชน์อันใด นี่เป็นจากเหตุการณ์ที่โหดเหี้ยมอำมหิตถึงเพียงไหน การระดมยิงจู่โจมยังดำเนินต่อไปธนูหักที่สุมอยู่รอบกายซันสือต้าสือยิ่งมายิ่งสูงจนท่วมข้อเท้าข้างนั้นเท้าที่ถูกเครื่องหนีบสัตว์หนีบทำร้ายจนบาดเจ็บกลืนหายกับเศษธนู ดูไปคล้ายผู้บำเพ็ญทุกขกริยาผู้หนึ่งกำลัง ผ่าฟืนสุมร่างเตรียมจุดไฟเผาตัวเอง เสื้อผ้าของซันสือต้าสือชุ่มไปด้วยหยาดเหงื่อไม้เท้าที่กวัดแกว่งค่อยๆเชื่องช้าลงแสดงว่าพลังปราณไม่สมบูรณ์เพียบพร้อมเช่นตอนแรก ที่รอคอยคือยามนี้มือธนูอายุเยาว์ที่นำขบวนพลันคลายนิ้วกลางปล่อยลูกธนูหลุดจากแหล่งเสียงควับคราหนึ่งตามด้วยเสียงติ่งพริบตานั้นภายในดงไม้ทั้งแผ่นฟ้าแผ่นดินพลันเงียบสงบลงซันสือต้าซือคว้าลูกธนูที่ปักอยู่บนคอหอยส่งเสียงคลืดคราดไม่สามารถกล่าววาจาใดได้ปรากฏโลหิตไหลซึมจากร่องนิ้วออกมา มือธนูรอบข้างหยุดการยิงจู่โจมมือธนูอายุเยาว์นั้นขมวดคิ้วคราหนึ่งจากนั้นออกคำสั่งว่ายิงสืบต่อ ปรากฏฝนธนูเต็มฟ้าอีกคราพริบตาต่อมาบนร่างซันสือต้าซือถูกลูกธนูยิงใส่10 กว่าดอกโลหิตชโลมไปทั่วร่างซันสือต้าซือหลับตาลงอย่างช้าๆลอบทอดถอนใจอีกคราทราบว่า แผนแทรกเป็นอ่อนล้าล่อลวงศัตรูไม่เป็นผลศิษย์ของเอี้ยนเสี่ยวอี้ผู้นี้ยามลงมือกับรักษาท่วงทำนองอันโหดเหี้ยมอำมหิตของแม่ทัพใหญ่ที่กรำศึกในสมรภูมิ ซันสือต้าซือโบกแขนเสื้อออกปัดปลายลูกธนู10 กว่าดอกพ้นห่างพลันลืมตาทั้งสองสาดประกายเจิดจ้าออกมาส่งเสียงตวาดก้อง ไม้เท้าที่ถืออยู่ในมือถูกพลังปราณอันบริสุทธิ์กระแทกปลิแตกออกปรากฏเศษไม้ปลิวว่อนเผยเห็นดาบที่ซ่อนอยู่ภายในเป็นดาบใหญ่เล่มนั้น ตอนอยู่ในเมืองซูโจวซันสือต้าซือเคยใช้ดาบเดียวตัดผ่าถนนยาวแต่ตอนนี้ดาบเล่มนี้ได้แต่ฟันใส่ตนเอง ซันสือต้าซือกรีดดาบฟันเฉียงลงมาคมดาบจมลึกไปในเลือดเนื้อโดยไร้เสียง ซันสือต้าซือกับฟันเท้าขวาของตนเองขาดเสมอข้อ เมื่อไม่ถูกเครื่องหนีบสัตว์กักตัวไว้ซันสือต้าซือคล้ายปักษาที่ปีกหักบินขวางขึ้นอีกคราเข็นฆ่าไปในขบวนฝ่ายตรงข้ามราวเหยี่ยวโฉบกระต่ายประกายดาบดั่งหิมะหยาดโลหิตกระเซ็นซ่านเพียงขบวนท่าเดียวก็ตัดศีรษะสามหัว แหวกอกผ่าท้องผู้คนอีกหลายคนจนเลือดชโลมทั่วดงไม้ เป็นดาบที่เกรี้ยวกราดนัก เมื่อซันสือต้าซือฟันดาบออกมือธนูอายุเยาว์นั้นก็หันกายไปลอยตัวขึ้นบนต้นไม้โดยไร้เสียงยิงธนูออกดอกแล้วดอกเล่า มันทราบว่าฝ่ายตรงข้ามคล้ายลูกธนูที่ยิงจนสุดล่าทั้งฟันขาตนเองข้างหนึ่งโลหิตไหลหลั่งไม่หยุดต้องไม่สามารถประคองตัวอยู่นาน จึงดังคาดหมายหลังจากที่ประกายดาบกระจายจ้าออกก็มืดสลัวลงทีละน้อยหลังจากสังหารมือธนูนอนตายเกลื่อนกลาดพิษซึ่งฉาบอยู่ที่หัวธนูก็แพร่กระจายอาการบาดเจ็บปะทุขึ้นโลหิตไหลหลังหมดสิ้นดาบยาวร่วงหล่นสู่พื้นซันสือต้าสือระบายลมหายใจเฮือกสุดท้ายออกมา ผู้เส้นสูงรองของศาลเจ้าชิ่งตกตายแล้ว จบกระทั่งแน่ใจว่าซันสือต้าสือตายแล้วมือธนูที่หลงเหลือค่อยรายล้อมเข้ามา พวกมันเป็นมือดีในกองทัพวันนี้นำกำลังมาล้อมจู่โจมลอบสังหารผู้เส้นสูงรองของศาลเจ้าชิ่งอย่างไร้ยางอาย ทุกคนไม่สามารถรักษาความสงบเยือกเย็นได้โดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามหลังจากหลงกลยังฟันเท้าข้างหนึ่งเข่นฆ่าพี่น้องของตนเองจำนวนมาก ยามนี้คนเหล่านี้ประวันหวนนึกยังนึกเกิดความเย็นเยียบจับใจ มือธนูอายุยาวนั้นกล่าวอย่างเฉยชาว่าเก็บกวาดให้สะอาดพวกท่านกลับค่ายไปติงหานท่านรับหน้าที่สะสาง นายทหารผู้หนึ่งรับคำเบาๆในดงไม้กลับคืนสู่ความสงบขบวนทัพที่ถนัดในการยิงจู่โจมพากันถอดเสื้อผ้าชั้นนอกออก เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเดินทางกลับค่ายทหาร มือธนูอายุเยาว์นั้นก็เปลี่ยนเป็นสวมใส่เสื้อผ้าของชาวบ้านร้านถิ่นแต่ไม่ได้ติดตามขบวนทัพกลับค่ายทหารหักรถซ้ายเลี้ยวขวาออกจากดงไม้ มาถึงทางหลวงที่ทอดสู่มหานครระหว่างทางขอโดยสารรถม้าของพ่อค้าสนทนากับเจ้าของร้านราวกับไม่มีเรื่องราวใดพอเข้าสู่มหานครมือธนูอายุยาวก็รับประทานข้าวต้มสองชามซื้อกังหันกระดาษจากข้างทางตัวเดินตัดผ่านถนนใหญ่ของตัวเมืองด้านทิศใต้เข้าสู่ตรอกเล็กๆที่เงียบสงบหยุดยืนอยู่หน้าร้านที่เล่านิทาน เมื่อเกิดความสนใจต่อเรื่องเล่าในวันนี้จึงแวะเข้าไปสั่งน้ำชาป้านหนึ่งเม็ดแตงโมจานหนึ่งนั่งฟังการเล่านิทาน มันรับฟังอยู่ครู่หนึ่งมันคล้ายปวดปัสสาวะจึงแวะเข้าห้องน้ำพอออกจากห้องน้ำก็โดดข้ามกำแพงบ้านแน่ใจว่าไม่มีผู้ใดสะกดรอยตามค่อยเข้าสู่ตัวตึกหลังหนึ่งตึกหลังนี้ไม่ทราบเป็นบ้านของผู้ใดมันเดินอย่างปลอดโปร่งราวกับกลับมายังบ้านของตนเอง มันเข้าห้องหนังสือหมอบกราบที่หน้าโต๊ะหนังสือโขกศีรษะต่อเท้าอันเรียวงามที่อยู่ใต้โต๊ะคนหนึ่งรายงานว่าเตี้ยนเซี่ยกำจัดเรียบร้อยแล้ว จางกงจูแห่งรัฐชิ่งหลีหวินรุ่ยยิ้มเล็กน้อยสตรีที่งดงามนางนี้พอแย้มยิ้มยิ่งเพิ่มความเย้ายวนอีกหลายส่วนพลางกลางกล่าวว่า ลำบากมากแล้วมือธนูอายุยาวผู้นี้ขณะยิงสังหารสันสือต้าซือแสดงออกถึงความเยือกเย็นไร้น้ำใจแต่ยามนี้กลับไม่กล้าสบตากับจางกงจูหลังจากลุกขึ้นมาก็ยืนอยู่ด้านข้างอย่างเรียบเรียบร้อยร้อย จางกงจูท้อถอนใจกล่าวว่าน่าเสียดายจริงๆซันซือไม่เชื่อฟังวาจาของเรากงจูคิดแสดงความดื้อรั้นดึงดันออกมาในสถานการณ์ตอนนี้ไหนเลยให้ฝ่าบาทระแวงสงสัยพวกเราได้ทุกประการยังเตรียมการไม่แล้วเสร็จยังไม่ถึงเวลาลงมือบุคคลที่ไม่เชื่อฟังวาจาเช่นนี้ได้แต่ปล่อยให้มันจากไป มือธนูอายุยาวนิ่งเงียบงันไร้วาจาทราบว่าเรื่องสำคัญเช่นนี้เป็นปัญหาที่ญาติผู้ใหญ่กังวลสนใจตนเองเพียงปฏิบัติตามคำสั่งเท่านั้นจางกงจูเหลือบมองมันแวบหนึ่งยิ้มพลางกล่าวว่าเจ้าไม่สามารถติดตามเอี้ยนตูตูผู้บัญชาการทหารแซ่เอี้ยนทำศึกทางเหนือใช่นึกตัดพ้อต่อว่าหรือไม่มือธนูอายุยาวนั้นตอบว่าท่านพ่ออยู่ทางเหนือเพิ่งดื่มสุราตลอดทั้งวัน ไหนเลยมีความเร้าใจเช่นในมหานคร หลังจากสนทนาอีกสองคำจางกงจูก็บอกให้มันออกจากห้องหนังสือตัวตึกหลังนี้ไม่มีชื่อไม่มีชื่อมีแซ่ไม่มีผู้ใดทราบว่าจางกงจูแวะมาเป็นครั้งคราว นางจงชอบใช้ความคิดในห้องหนังสือตามลำพังมักคุ้นคิดจนซึมเศร้า ชมรมจินซานหรือมุมปากนางปรากฏรอยยิ้มเยาะตัวเองขึ้น ระหว่างที่ตัวเองอายุยังเยาว์ได้ก่อตั้งชมรมจินซานขึ้นความจริงคิดทำอะไรให้กับรัฐชิ่งช่วยเหลือพระเชษฐากระทำเรื่องที่พระองค์ไม่สะดวกกับการกระทำเข็นฆ่าขุนนางใหญ่ได้ยึดทรัพย์ของตระกูลไหนถึงแม้ว่าพระเชษฐาไม่ทรงทราบถึงการคงอยู่ของชมรมจินซานแต่ว่าชมรมจินซานลอบช่วยเหลือพระองค์ไม่น้อยเช่นการสู้รบกับแคว้นเปยฉี เช่นส่งผลสะท้อนต่อนครตงอีแต่ว่าเรื่องนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงตั้งแต่เมื่อใดวัตถุประสงค์ของชมรมจินซานกลับเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินสีหน้าของจางกงจูทอแววเศร้าหดหู่ขึ้น นึกถึงฟ่านเสียนที่อยู่ไกลถึงแดนเจียงหนันนึกถึงท้องพระคลังนึกถึงสำนักตรวจสอบนึกถึง2 ปีมานี้ฮ่องเต้ทรงนึกระแวงและแนวโน้มที่บังเกิดขึ้น เรากำนันมุกแก่ท่านท่านประทานสิ่งใดแก่เราหรือ นางหลับตาลงจากนั้นลืมตาขึ้นแววตากลับคืนสู่ความสงบยิ้มพลางครุ่นคิดเมื่อท่านไม่ยอมรับเราเราสมควรรักถนอมตัวเองควรที่จะจ่ายค่าตอบแทนใดเพื่อการนี้ หยวนเซียนเซิงท่านผู้แซ่หยวนกล่าวมีเหตุผลอยู่บ้าง ยังคงเป็นดงไม้แถบนั้นหลังจากทิ้งกลิ่นคาวเลือดจางๆไว้แทบไม่มีร่องรอยการจู่โจมสังหารรอบหนึ่งมาตรฐานในการสะสางสถานที่ ของทางทหารดูเหมือนไม่เป็นรองสำนักตรวจสอบแต่อย่างไร กำลังทหารทั้งหมดถอนตัวจากไปแล้วติงหาน ซึ่งเป็นบุตรชายของเอี้ยนเสี่ยวอี้สั่งให้สะสางที่เกิดเหตุเป็นคนล่าถอยออกจากดงไม้เป็นคนสุดท้าย ที่น่าประหลาดคือมันจากไปไม่นานก็กลับเข้าดงไม้อย่างเงียบเชียบทั้งขุดคุ้ยดินโคลนค้นพบธนูหักที่ตัวเองจงใจทิ้งเอาไว้ซุกเก็บไว้ในอกเสื้อ ต่อจากนั้นมันถ่มน้ำลายใส่ฝ่ามือเริ่มขุดดินด้วยความยากลำบากไม่ทราบขุดเป็นเวลานานเท่าใดในที่สุดขุดลึกลงไปจนพบซากศพที่ถูกเผาจนแทบไม่เป็นสารรูปผู้คนซากหนึ่ง เมื่อยืนยันว่าเป็นศพของซันสือต้าซือค่อยดึงมีดสั้นจากซอกรองเท้าปักใส่ตำแหน่งกระดูกต้นคอของซากศพตัดศีรษะของซันสือต้าซือลงมาอย่างระมัดระวัง มันถมดินใหม่โรยใบไม้วางตะไคร่เขียวจนแน่ใจว่าไม่มีปัญหาใดบุคคลที่มีชื่อว่าติงหานค่อยระบายลมจากปากหมุนตัวออกจากดงไม้มันไม่เดินทางเข้ามหานคร เนื่องเพราะสถานที่ไปของมันอยู่นอกเมือง หลังเขาของอุทยานเฉินที่ประตูหลังใต้ซุ้มประตูไม้ยืนไม่ด้วยบ่าวชราประจำอุทยานเฉิน บ่าวชรารับกล่องไม้ใบหนึ่งห่อผ้าใบหนึ่งจากมือติงหานติงหานน้อมคำนับอย่างเงียบงันจากนั้นกลับค่ายทหาร ภายในห้องที่เยือกเย็นเฉินผิงผิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อน ยิ้มพลางมองดูศีรษะที่ไหม้ดำบนห่อผ้าใบนั้นถามว่า ท่านบอก เมื่อเผาจนมีสภาพเช่นนี้ฝ่าบาทยังจดจำออกได้หรือไม่ว่าเป็นตัวโง่งมซันสือ บ่าวชราส่งเสียงหัวเราะไม่กล่าวกระไรเห็นนายผู้เฒ่ายินดีคล้ายยินดีมันพอยินดีด้วย เฉินผิงผิงหยิบฉวยธนูหักจากในกล่องขึ้นมาหยีตาชมดูอยู่ครึ่งค่อนวันพลันส่งเสียงแหลมเล็กว่าซันสือเป็นตัวโง่งมไม่ใช้สอยผู้ใดกลับใช้สอยบุตรชายของเอี้ยนเสี่ยวอี้ถึงแม้ว่าสามารถผูกมัดเอี้ยนเสี่ยวอี้ไว้อย่างแน่นหนากว่าเดิมแต่ก็เปิดเผยร่องรอยออกไปได้โดยง่าย แสดงแน่ชัดหัวหน้าสำนักตรวจสอบผู้นี้ไม่ให้ราคาแก่นักวางแผนอายุเยาว์นั้น มันใช้มือที่ผอมซูบลูบคลำพรมขนแกะที่ปิดคลุมอยู่บนหัวเข่าสั่นศีรษะกล่าวว่า ในโลกนี้มีบางคนเข้าใจว่ามีเรื่องบางประการที่ไม่มีวันถูกพบเห็น ยกตัวอย่างเช่นชมรมจินซานลมสุนัขนั่น บ่าวชราสอบถามว่าคิดเข้าวังหรือ บ่าวชราเป็นพ่อบ้านคนสนิทที่ติดสอยห้อยตามเฉินผิงผิง20 ปีจึงร่วงรู้ความคิดส่วนใหญ่ของใต้เท้าเอี้ยนจางผู้นี้ดังนั้นกระตุ้นเตือนว่าทางด้านใต้เท้าถีซือคล้ายประสบปัญหาอยู่บ้างเฉินผิงผิงนิ่งเงียบงันไปชั่วครู่ให้หลังจึงกล่าวฟ่านเสียนอาจลงมือเร็วเกินไปแต่ว่าปล่อยให้มันกระทำเถอะให้มันกระทำเรื่องที่มันเข้าใจว่าถูกต้องส่วนเรื่องที่มันไม่ต้องการกระทำเราจะกระทำแทนเอง มีเรื่องมากมายที่เฉินผิงผิงไม่บอกต่อฟ่านเสียนเนื่องเพราะมันทราบว่าจิตใจของฟ่านเสียนไม่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเท่ากับตนเอง มันผลักเก้าอี้ล้อเลื่อนถึงริมหน้าต่างที่ห่างไปแว่วเสียงหัวเราะต่อกระซิกของเหล่าหญิงงามที่ชายชราผู้นี้กวาดต้อนมาเฉินผิงผิงมองออกไปนึกถึงคนแซ่หยวนซึ่งอยู่ข้างกายจางกงจูต้องยิ้มราวเด็กทารกที่ไร้เดียงสากล่าวว่า เรื่องที่ศัตรูไม่ต้องการให้เราล่วงรู้เราล้วนล่วงรู้หมดสิ้นแต่ว่า ดวงตาของชายชราทอแววเย้ยหยันวูบหนึ่งทอดถอนใจกล่าวว่า คนที่ล่วงรู้เรื่องราวทั้งหมดบางครั้งใช่ว่าจะมีความสุข บ่าวชราบีบนวดหัวไหล่ของมันเบาๆ ทราบว่าวันพรุ่งนี้ใต้เท้าเอี้ยนจางจะนำศีรษะมนุษย์กับเศษธนูหักเข้าวัง เมื่อถึงเวลานั้นชมรมจินซานจะถูกเปิดเผยต่อหน้าฮ่องเต้ ฮ่องเต้ควรที่จะตัดสินพระทัยแล้ว ที่ใต้เท้าเอี้ยนจางต้องการคือการตัดสินพระทัยของฮ่องเต้เฉินผิงผิงก้มศีรษะลงอย่างช้าๆ หากไม่ก่อเรื่องราวใหญ่โตไม่กำจัดบุคคลบุญหนักสักอย่าง คนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวังสักหลายคน ตนเองไหนเลยยอมลาโลกไปได้ จบตอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ